หลังจากเอาใบตองออกเสร็จแล้วนะครับเราก็มาย่างต่อให้ มันสุกนะครับ เพราะ มันมันจะออกกับใบตองไปแล้วนะครับมันก็จะแห้งเราก็จะย่างง่ายนะครับมันจะไม่ไหม้ก่อนสุกนะครับ น่ากินมากเลยนะครับรอสักครู่เดี๋ยว รอเสิร์ฟใส่จานเลยนะครับ รอสุกก่อนนะจ๊ะ กระเวยตัดไหม เสร็จแล้วครับ ปิ้งหนูกินกับตำถั่วแซ่บๆอย่าลืมทำกินกันนะครับ ใส่พริกไทยลงไป แล้วก็รากผักชี แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็ข่า จากนั้นก็โขลกให้ละเอียด ใส่เกลือลงไป ถูถูถู ให้เข้ากัน ตามด้วยเครื่องเทศที่เราตำไว้แล้ว ใส่ลงไป แค่นี้ครับแล้วก็ลองนำไปย่างนะครับ วิธีย่างที่ไม่ให้มันไหม้ก่อนสุกนะครับ ต้องใส่ใบตองนะครับ ใส่ใบตอง ใส่ใบตองย่างนะครับ จะได้ไม่ไหม้ก่อนสุก วิธีย่างไม่ให้มันไหม้ก่อนสุกนะครับ ย่างใส่ใบตอง เสร็จแล้ว สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาย่างหนูกินกันนะครับ ย่างยังไงไม่ให้มันไหม้ก่อนสุกนะครับ ไปดูกันนะครับ ต้องห่อใบตองอย่างนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะครับ ขอบคุณครับ จากนั้นเราก็มาเอาใบตองออกนะครับ เพื่อมันให้มันไหม้ก่อนสุกเราก็ต้องใส่ใบตองนะครับ เพราะหนูมันมันมากนะครับ แกะใบตองออกนะครับ หลังจากเอาใบตองออกเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาย่างต่อให้ มันสุกนะครับ เพราะ มันมันจะออกกับใบตองไปแล้วนะครับ มันก็จะแห้ง เราก็จะย่างง่ายนะครับ มันจะไม่ไหม้ก่อนสุกนะครับ น่ากินมากเลยนะครับ รอสักครู่เดี๋ยว รอเสิร์ฟใส่จานเลยนะครับ รอสุกก่อนนะจ๊ะ กระเวยตัดไหม เสร็จแล้วครับ ปิ้งหนูกินกับตำถั่วแซ่บๆ อย่าลืมทำกินกันนะครับ